ทุกคนหมูป่า หมูป่าที่สวีเดนนะคะ ดูค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเหมือนกับว่าเขาเอาจับมาไว้ในรั้ว แต่ว่าให้หากินอยู่ในป่านี่แหละค่ะ ตัวใหญ่มากทุกคน หมูป่าสวีเดนค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวนะ ไปแล้วเจ้าอ้วน มันมีหลายตัวมากเลยนะคะ แต่มันอยู่ตรงนู้นนะทุกคน มันอยู่ข้างในนู่น เห็นไหม เดี๋ยวซูมดูดิ เห็นไหม นี่เขาจะอยู่กันแต่ตรงนั้น ไม่กลัวด้วยแฮะ <laughs> หมูอ้วนไม่กลัวด้วย